มีวิดีโอหนึ่งบนเวยปัวแพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์ของจีนที่เป็นกระแสเมื่อวันพุธที่แล้ว เป็นมาตรการสุดโต่งของจีนในการต่อสู้กับโควิด สิบ เก้า
进行处罚了以后，要影响你的三代。你
我们不好意思，
好吧？
这是我们最后一代，谢谢。
เราเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังบังคับให้คู่รักย้ายไปยังศูนย์กักตัว เจ้าหน้าที่ขู่ทั้งคู่ว่าถ้าพวกเขาไม่ปฏิบัติตาม พวกเขาจะถูกลงโทษสามชั่วโคตร ชายหนุ่มตอบเรียบๆว่า พวกเราคือคนรุ่นสุดท้าย ขอบคุณ คำตอบของเขาทำให้กลุ่มผู้ใช้อินเทอร์เน็ตจีนจำนวนมากคาดเดากันไปว่า คนรุ่นสุดท้ายหมายถึงอะไร บางคนบอกว่าทั้งคู่อาจตัดสินใจที่จะไม่มีลูก ในขณะที่บางคนสงสัยว่าพวกเขาจะไปต่างประเทศหรือไม่ ความคิดเห็นหนึ่งตั้งคำถามว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนจะยังคงอยู่ถึงสามชั่วอายุคนหรือไม่ โพสต์นี้ถูกลบไปแล้ว เมื่อพิจารณาจากน้ำเสียงของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว เหตุการณ์นี้ดูเหมือนจะเกิดขึ้นในเซี่ยงไฮ้ วิดีโอบนโลกออนไลน์ที่แสดงให้เห็นชาวเซี่ยงไฮ้และพื้นที่อื่นๆ โต้เถียงกับตำรวจนั้นหายไปจากสื่อสังคมออนไลน์จีนเป็นจำนวนมาก เชื่อว่าถูกเซ็นเซอร์ไปแล้ว เมื่อต้นสัปดาห์ที่แล้วทางการจีนได้เพิ่มข้อจำกัดเรื่องโรคระบาดในเซี่ยงไฮ้เป็นสองเท่า หลังจากผ่อนปรนกฎดังกล่าวไปได้ไม่นาน เรื่องนี้ทำให้ชาวเมืองโมโห เพราะหวังว่าการล็อกดาวน์นานหนึ่งเดือนจะคลี่คลายในที่สุด มีการร้องเรียนเรื่องการขาดแคลนอาหาร และบางคนถูกกักตัวโดยถูกบังคับให้มอบกุญแจบ้าน ผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกกล่าวว่า เขาไม่คิดว่ายุทธศาสตร์โควิด สิบเก้า เป็นศูนย์ของจีนจะยั่งยืน โดยพิจารณาจากพฤติกรรมของไวรัสในตอนนี้ และสิ่งที่พวกเขาคาดหวังในอนาคต